ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยทำไมกดยอมรับไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะไม่สามารถเข้าร่วมได้ Why อุ้ย
โอ้
สวัสดีครับ ว้าว พี่โบ๊ทสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ไปไหนมาครับพี่เอ้ยพี่กลับมาจากไหนนะ
วันนี้พี่เพิ่งกลับมาจาก เซี่ยงไฮ้
อ๋อ พี่สนุกไหมพี่ไปทำอะไรมาครับเหมือนแฟนมีตปะ
พี่เป็นแฟนวิทย์มึงก็มาเข้ามาสัมภาษณ์กูเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ใส่ฟิลเตอร์แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วผมทรงผมทรงเดียวพี่แหละแบบทรงหัวโล้นเหมือนกันเลย
เฮ้ยเออมึงทรงเดียวกับกูเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์
นี่ผมมีเรื่องจะเมาส์เลยผมมีเรื่องจะเมาส์
ว่า
ว่า คือพี่รู้ป่าวว่าตอนไหนนะ ตอนงานวันเกิดผมอะ ใช่แล้วตอนนั้นมันมีคลิปพี่ขึ้นมาตอนที่แบบอวยพรใช่ป่ะแบบ
อืม
คือ มันแบบมีคลิปหลายๆคนแบบตอนพี่ขึ้นมาผมน้ำตาแตกเลยอะ
น้ำตาแตกทำไมวะ
ไม่รู้มันแบบ มันซึ้งไงซึ้ง
มึงซึ้งอะไรก่อน
รู้ผมแบบ
ซึ้งเพราะพี่เหรอ
ใช่ซึ้งวะพี่
จริงไหมเนี่ย
ใช่แต่หลังจากนั้นก็ซึ้งเหมือนว่ามีหลังจากพี่ก็เป็นอัลมอนด์เออหลังจากพี่เป็นอัลมอนด์
อ๋อ
ไล่ระดับความซึ้งไปตอนแรกเป็นเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ค่อยๆมาแบบ เริ่มแบบเป็นเกสและเป็นใครไม่รู้แล้วก็ปู๊ปู๊ขึ้นมาเลย
อ๋อเอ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 อเมื่อวานไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ทีนี้เขาก็ คุยกันว่าแอลมอนโปรเกรสเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เขาเมาส์กันด้วยเหรอ
บอกว่าพี่จ๋าพี่จ๋าคุยกับพวกพี่จ๋าอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมงานก็คุยอะไรเงี้ย
เขาเมาส์ผมกันด้วยเหรอพี่
แล้วเขาก็บอกว่าเออโปรเกรสไอโปรเกรสมันบอกว่า energy เยอะมันดีมันก็ถามนู่นถามนี่ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย
อ่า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 
เออ
พี่รู้ปะว่าผมแบบผมอยู่กับพี่จ๋าใช่ไหม
แล้ว
คือแบบคือพี่จ๋าเขาแบบ เขาดูเมาส์เก่งไหมพี่ <laughs>
พี่จ๋าพูดเก่งพี่จ๋าพูดเก่ง
ใช่ คือแบบผมตอนผมอยู่ไหนนะ
เออ
คือผมพูดจนแบบอ่ะมีพี่บัมอีกพี่บัมผู้จัดการผมอะเอเอ็มอะ
เออ
เขาอยู่กับผมไปอัลมอนด์คือแบบพี่จ๋าคือแบบ ปวดหัวมากตอนนั้นมีตอนหนึ่งที่แบบผมไปกินบาสกินโรบิน แล้วก็เดินเข้าไปในร้านไอติมมาแหละ
อืม
เดินเข้าไปเจอพี่จ๋าแล้วก็สกายนานิพี่สกายนานิพอดี
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วผมเดินเข้าไปปุ๊บทุกคนเงียบกิ๊บ ไม่พูดกับผมสักคำเพราะว่าผมพูดแบบเหมือนผมพูดนำหน้าเขาไปหมดแล้วอะ
ก็มึงพูดไม่หยุดนี่
จริงเหรอพี่ผมเป็นคนอย่างนั้นอะ
แต่ดีแล้วพูดเก่งดีแล้วแฟนคลับชอบใช่ไหม
ใช่แฟนคลับชอบใช่ไหมล่ะทุกคนเม้นต์มาสิว่าชอบไหม
เออ เขาไม่รำคาญหรอกมึงพูดอะไรมันก็น่ารักไปหมดแหละ
<laughs> อุ้ยแต่แบบผมชอบทรงพี่ทรงนี้มากบอกเลย
มึงไปย้อมผมแบบกูดิ
ไม่ได้ผมเรียนเนี่ยผมมีรอดอไง
เอาเหรอ อยู่ปีอะไรรอดออยู่ปีอะไรล่ะ
ใช่ ผมปีสองเอง
อ๋อ
โอ้ แต่ถ้าทรงพี่นี่แบบเอาจริงผมบอกเลยว่าพี่โคตรเข้ากับทรงเนี่ย
<laughs> ก็ชมไป
อันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆผมพูดจริงว่าพี่เข้ากับทรงนี้มากเพราะว่าแบบ ตอนผมไปดู LOL ตอนนั้น
เออ
พี่ยังแบบ
เออ
เท่โคตรเท่
โอ้
เฮ้ย แบบเท่จริงๆเท่จริงๆแบบเฟี้ยวมาก
พี่เป็นไอดอลเด็กเสกเบียนปะ นะ
เฮ้ยใช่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 
ใช่ปะ
เอ้ยไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่ผมมีหลายคนมีหลายคน
ใครใคร
ไม่รู้แบบพวกมาสเตอร์อะไรพวกนี้ก็แบบชอบพูดถึงพี่ไง
จริงเหรอเขาพูดถึงพี่ว่าอะไร
จริง ชอบพูดถึงพี่ว่าแบบ โฟนนะโฟนนะอะไรนะอันนี้ไม่รู้ว่าแบบเออเขาก็ชมแหละเขาไม่ได้แบบพูดอะไรแบบนี่หรอก
อะไรอ
เฮ้ยแต่พี่เป็นกัปตันบอลกัปตันบอลโรงเรียนมะ
เออ ใช่พี่เล่นฟุตบอลไงแต่ก่อน
ผมก็เล่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เล่นละ
เอาเล่นฟุตบอลโรงเรียนด้วยเหรอ
คือผมแบบ ไม่ผมไม่เล่นบอลโรงเรียนคือผมเลิกเล่นบอลไปสักพักแล้วเพราะว่าเหมือนตอนนั้นแบบไม่รู้เหมือนกันอะคือก็ชอบเล่นแหละเมื่อก่อนผมชอบเอาจริงผมชอบดูบอลมากกว่า
อ๋อก็ไปไอ้นี่กับโปรเกสไงเล่นละครกับโปรเกสไงใช่ป่ะก็เลยไม่ค่อยได้เล่นบอล
อ่า เฮ้ยแต่พี่ก็ต้องดูบอลเนี่ยเอ้ยผมอยากรู้มากเลยพี่เชียร์ทีมอะไรอะ
พี่เหรอ่ะ พี่เชียร์ทีมชาติไทย
ใช่ ไม่ใช่แบบพรีเมียร์ลีกไงพรีเมียร์ลีก
เอาจริงว่าพี่ไม่ค่อยดูบอลไปเพราะมันดึก
อ๋อเหรอ
อืมมันแบบมันดึกอ่ะไม่ค่อยดู
อ๋อ พี่งานเยอะไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้ดูใช่ไหมล่ะ
เออ
อุ้ยมีใคร อ๋อเปล่า เดี๋ยวผมอีกแป๊บนึงผมจะลงไลฟ์เนี่ยแบบต่ออีก7 นาที
ได้ผมพี่ไปละ
บ๊ายบายพี่สวัสดีครับ
เจอกัน
พี่บอลสวัสดีครับเจอกันครับพี่
สวัสดีครับผม
เจอกันครับ
กดยังไง
ว้าว เมื่อกี้ พี่โฟร์มาดูไลฟ์ด้วยเอ้ยไม่ใช่มาดูไลฟ์มาขึ้นไลฟ์ด้วย